สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ที่มีใจรัก รถดำรถแมคโคร แต่งสิ่งแต่งรอนะครับ เมื่อนี้ก็อยู่กับสมบัติดั้มซิ่ง นะครับ เป็นผู้ว่าผู้จาสู้พี่สู้น้องได้ฟังได้รับชมกันนะครับ อยู่กับทีมงานเจ๊เขียว หรือว่าป๋าสิทธิ์นะครับทางบ้านหวาย เดี๋ยวนี้ก็อยู่บ่อบ่อดินทางบ้านน้องตูครับ อยู่กับเจ้า ซีซีสองร้อย รุ่นห้าเนาะครับ กับเจ้าเมกาซีรีส์ห้าร้อย ครับสองร้อยสิบ เป็น เจ โอ เจ็ด อี ครับ รถรอแต่งจริงแต่งสวยพี่น้อง เป็นงาน ถมหนทางเนาะครับ เอาลูกล่างไปถม ระยะทางประมาณ ยี่สิบกิโลละพี่น้องไปกลับกสิอยู่ประมาณรวมๆสี่สิบเนาะครับ เดี๋ยวละห้าร้อยเนาะครับสำหรับรถดำ แล่นไกลพี่น้อง วันนี้รถดำก็อยู่ประมาณแปดคันพี่น้อง นี่ สำหรับเจ้าเมกาซีรีส์ห้าร้อย หมวกเลดเนาะครับ จกหน้าซา อ่า นากะเลดพี่น้อง กันส้นเลดบังตอเลด อ่าแคปเลด โอ้ จัดเต็มพี่น้องสำหรับผู้อินตานการยางเนาะครับ ราคาก็ แหะล้านเนาะพี่น้องสำหรับ รถดำก็ได้คู่มือนี่ เป็นรถ อ่ามาแต่ญี่ปุ่นเนาะครับ มาแต่งสิ่งแต่งสวยมาประกอบในไทย ด้วย น้ำมือของอูอินตานการยางทางผาดชุมพลบุรีครับ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับ สำหรับคุณครู นะครับ มุงจีก็อยากมีรวมจักหน่อยพี่น้อง ตามเวลาการใช้งานของเพิ่นเนาะครับ ศูนย์จุดแปดสาม ลูกบาศก์เมตรครับ หาฟัน เป็นฟันปีศาจที่พี่น้อง ย่อ พี ซี สองร้อย หกสูบ Direct Injection Turbo ครับ หก บี เก้าสิบห้า อ่ะประชันคุ้มรอครับ ทางคุณป่าวิรพล สวัสดีครับ <laughs> ทางนี้เป็นร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาครับของป่าวิรพล นะครับ เจ โอ เจ็ด ซี ตัวนี้ เจ โอ เจ็ด อี ครับ ฮีโน่ เอาหินก็สิเบิดแล้วพี่น้อง หินก็สิเบิดแล้ว สิไปย้ายบ่อหม่องใดบ่เพิ่น นะครับ <laughs> ได้สามรถอยู่ครับพอดีเลยนะครับจอดอยู่นี่ ป๋าสิทธิ์ว่าได้อยู่ดอกสามรถว่าสั่นนะครับ ก็สิได้ย้ายบ่อกันล่ะพี่น้องเพราะว่าหินเบิดแล้วเนาะครับอยู่หม่องนี้บ่มีหม่องเอา เดี๋ยวผมสิย้าย ไปหม่องใด บ่ทันฮู้เนาะครับหรือสิย้ายไปฟังมันทางนั้นเนาะครับ แต่ว่าอยากลมจักหน่อยว่าซั่น อ่ะ ถอยหลังออกไปเนาะครับบ่บ่มีหม่องกลับ อ่า สองร้อยสิบแรงมาเนาะครับ ไม่กล้า อ่าพีซีสองร้อยครับ คุณปูยังแรง นะครับ เอา โอเคแล้วครับ ถอยมาเลยครับ ถอยยาวถอยยาว ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาเนาะครับ เจ โอ เจ็ดสี่ ป๋าวิรพล แล่นไปทางบ้าน ตะลมบ้านขี้เหล็กนะครับ เป็น เทงานเทเสริมถนน นะครับ เพิ่นสิเทคอนกรีตนะพี่น้อง เอาดินหน้าดินไปเสริมไป ถมขึ้นอีกนะครับ ไปกลับสี่สิบโลพี่น้อง เที่ยวละห้าร้อยเนาะครับ สำหรับรถดำได้เนาะครับนี่ ทีมงานเจ๊เขียว ทางบ้าน บ้านหวายนะครับ ผาสิทธิ์ พี่น้องผู้ใดสนใจสิใช้บริการทีมงานเจ๊เขียว ก็โทรมาเว้ามาคุยกับเพิ่นได้เนาะครับ โอ้ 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 อ่าถอยมาโอ้ ถอยไกลได้พี่น้อง บ่มีหมองกลับรถต้องถอยนะครับ เด็กก้านะครับ สองร้อยสิบแรงครับ สำหรับเพิ่นนี่ ลุง ทิวาทัว สองร้อยสิบแรงครับ เป็นเดก้า เอาเที่ยวสุดท้ายพี่น้อง เที่ยวสุดท้ายครับ อ่าหินเบิดเหรอเดี๋ยวที่ย้ายไปหมองไม้เนาะครับ บ่ไกลกันเนาะครับนี่ว่าง อ่า สองสามร้อยเมตรนี่แหละครับ ทีมงานเจ๊เขียวนะครับ หรือว่าป๋าสิทธิ์ สนใจติดต่อก็โทรไปสอบถามเพิ่นได้ครับเจ๊เขียวนะครับเบอร์โทรศัพท์ของเพิ่นเป็น ศูนย์แปดห้านะครับสามหนึ่งศูนย์ เจ็ดหกห้าเก้า นะครับ ศูนย์แปดห้า สามหนึ่งศูนย์ เจ็ดหกห้าเก้านะครับ ทีมงานเจ๊เขียวฝาสิทธิ์ ทั้งบันหวายนะครับ ทีมงานก็มีรถดำอยู่ หลายคันเลยพี่น้องเป็นสิบแล้วครับสำหรับทีมงานของเพิ่น โอ้วันนี้คลิปนี้กติลาด้วยเจ้า เดก้าสองร้อยสิบนะครับ โอ้คลิปหน้าจังพอกันไหมครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง สวัสดีครับ